เจ้ามาแต่ไสนั่น เจ้าคืออยู่ป่า
พี่ พี่มาจากไอ้ ลอสแอนเจลิสพี่มาดูงาน
งานนี่หยัง
พี่มาดูว่า
งานนี่หยังอยู่ป่านี่เจ้า
ว่าพี่จะลงทุนสัก สักล้านหนึ่งว่าพี่จะได้เท่าไหร่
ร้านหยังร้านกีบ ร้านหยังล่ะที่ลงทุนอีหยัง
ล้านกี่
ร้านกีบลงทุนอีหยัง
ไอ้เก็บผลไอ้เก็บเก็บกาแฟไป ไปเพาะปลูกที่บ้านพี่
เหรอ
พี่จะจะได้เมล็ดพันธุ์ไปปลูกที่บ้านพี่สัก สี่ห้าต้นว่ามันจะเกิดไหม
มันบ่
อืม
ไปเห็นอ่ะ
ลองเอาไปปลูกดูว่ามันจะเกิดหรือเปล่า
อันนี้คือ หยังสวนกาแฟ
ใช่ใช่สวน
อันนี้สวนกาแฟของของผู้ใดนี่ คือเจ้าคือมาฮอนนี้
พี่ไม่รู้แต่พี่อยากจะได้แบบลองเอาไปปลูกดูสักต้นสองต้นที่บ้านพี่อ่ะ
นี่กาแฟมา กาแฟ กาแฟ แล้ว
ครับ
เอ่อถามอีกได้บ่
ได้ได้ได้ครับว่า
แล้วเป็นหยังเจ้าคือหลงมาอยู่นี่เป็นหยังเจ้ามาทางใด
ชอบสาวลาวผมชอบสาวลาว
เอาเจ้าเป็นคนไทยติ
ใช่ผมเป็นคนไทยผมชอบ
แล้วอันนี้อยู่อยู่ลาวหรืออยู่ไทยนี่
อยู่สปปลาวผมชอบสาวลาวผม
แล้วเจ้ามาจังได
ผมมาจีบสาวลาว
เจ้ามาจังได เจ้ามาจังได
เสียงผู้ใดนะ
จะไปจังไดล่ะจะมาจังไดล่ะ หึ
ลมพัดผมมา
เหรอ นี่